ย แจกด้วยแจกด้วย เอาถอดแมสด้วย ตากล้องของเขาอยู่ไหนนี่เก็บเป็นมีมได้เลยนะรูปเมื่อกี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณรู้ได้ยังไงอะคะ
ขอบคุณนะฮะ เดาล้วนๆโอ้เก่งมากครับ
เดี๋ยวคำถามต่อไปต้องยากละ
เดาเก่งมากๆครับ
คำถามมีอยู่ว่า คุณมิก
ไม่มี gift voucher อีกเยอะเลยอะเขาก็ส่งมาให้กำลังใจ
ทองระยะ มี
ครับ
รอบอกเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยยากเอาสิ รอบอกเท่าไหร่
รอบอกเท่าไหร่
ผู้ชายเขาบอกเป็นเซนหรือบอกเป็นนิ้ว
แฟนครับคุณมิกผมไม่เคยถามคำถามนี้เพราะฉะนั้นพวกคุณตอบได้นะฮะ
เอาสิ ใช่ มี choice มี choice
แต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
มี choice ไหมคะมี choice ไหมกอไก่
กอไก่ 41 ขอไข่
ว้าว อู้
42คอควาย43และ
อา
งองู44
อ๋อ
อ่าฮะ
ใครตอบได้ยกมือ
เท่าไหร่ครับ43ผิดครับผม
43ผิด
เท่าไหร่ฮะ
42
44ถูกต้องครับผม44ฮะ
คุณเนี่ยอยากจะให้อ่ะเขาตอบ42คุณบอก44ถูกแล้วคุณก็ให้เขาอ่ะ
ฝั่งนี้น้องเมื่อกี้ตรงนี้ตอบ42คนนั้นตอบ4
หยวนให้ถือว่าใส่เสื้อสีเดียวกับคุณมา
แต่มาแล้วเราก็มาทะเลาะกันบนเวที
<laughs>
นะฮะ
เอาหม้อ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับเสื้อสวยด้วยคนก็สวยด้วยนะฮะตอบถูกด้วย
โอ้โห ปากหวานไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณมีเวลาให้พวกเราถึงกี่โมงคะ
ครับ 5 โมงเย็นครับผมได้อีกเยอะเลยฮะ
อ้าวพูดเองนะพูดเองนะ พูดเองนะเนี่ยผู้บริหารบอกพูดเองนะ
โอ้ ยชี้ ชี้
พูดเองนะ
อย่างนั้นเรายังมีเวลาอยู่ครับเรามีเวลาอยู่
ชอบไหมเป็นการทำงานแบบฟรีสไตล์มากเลยอะ
ใช่ฮะ เราสบายสบายมาก
สบายสบายอยากจะอยู่ถึงกี่โมงก็ได้
หรือว่าข้างล่างใครอยากคิดคำถามขึ้นมาให้เราก็ได้นะฮะ
อ่ะถ้า คุณมิกตอบถูกคุณมิกโดนทำโทษฮะถ้าคุณมิกตอบผิดคุณมิกโดนทำโทษ
คิดคำถามขึ้นมาถ้าผมตอบถูกคุณรับ gift voucher ไปเลย ได้เหรอมันงงไปกันใหญ่แล้ว
อะไรอะคุณอะไร
ผมว่าเรา
มีไหมมีคำถามไหม
คิดคำถามกันต่อเถอะครับ
มีคำถามไหมคะ คำถามมีอยู่ว่า ทีมผู้บริหารของ The Infinity Clinic ของเรา
ครับ
สวย หรือสวยมาก
ผมขอตอบครับ
อยู่เป็นนะเราอ่ะ
ขอตอบว่าสวยที่สุดครับผม
โอ้ รางวัลเป็นหอมแก้มนะ ตอบโดยไม่ได้ถามเลยว่ารางวัลเป็นอะไรโดนนะโดนนะ
คำตอบคืออะไรนะฮะสวยกับสวยมาก
สวยกับสวยมากก็ไก่สวยขอไข่สวยมาก
ยกมือเลยฮะใครจะตอบครับ
คุณเล่นตอบสวยที่สุดไม่มีใครเขากล้าตอบนอกจากคุณแล้วล่ะ
เอา
คุณตอบคำถามแบบเกทับหมดหน้าตักอ่ะ
จริงเหรอฮะ
เอาถามจริงไม่จริงจริงไหมคะหมดหน้าตักแล้วอ่ะ เอาล่ะ
คือเราต้องคิดคำถามใหม่
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้คือถามเป็นสิ่งที่มีคำตอบอยู่แล้วไงก็คือสวยที่สุดไง
เอาผม ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
ต่อมา คำถามมีอยู่ว่า คือฝั่งนี้ไม่อะไรเลยถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรแล้วยืนถ่ายรูปอย่างเดียวเลยไม่ตอบไม่หือไม่อือถ่ายรูปคุณลองจี้จุดคนนี้นึงอย่างนั้นแหละจะรู้พูดในใจเมื่อกี้บอกให้ฉันหลบไปหลบไปหลบไป เราก็นึกบอกว่าเราก็อ่านปากนึกว่าบอกว่าให้ทำมือหัวใจอ๋อเปล่าหลบไปหลบไปอ๋อค่ะ
อ๋อหัวใจกับหลบไปใช่ไหมฮะ
เขาบอกดิฉันก็อ่านปากเขาว่าเอาอะไรหัวใจหรือเปล่าหลบไปหลบไป
<laughs>
ต่อมา คน
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณใส่ชุดสีชมพู
ครับ
ชมพูแล้วใช่ไหมเราอ่ะ
ชมพูนะฮะ
<laughs> โอ้อะไรอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ชมพูนี่ผมชมพูนะ ใช่ครับ
วันนี้ใคร ที่ ใส่ สีชมพู ก็หลายคนอยู่
นี่ผมลุ้นตามไปด้วยเลยนะ ใครที่ใส่สีชมพู
เยอะ
มากมากชิ้นกว่าคนอื่นที่สุด
ใส่สีชมพูหรือว่ามีสีชมพูมากที่สุดมารับเลย
แข่งกันเลยฮะ
เสื้อในเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
มีคนพูดด้วยเหรอ
ซอบอกมา มีเสื้อในสีชมพูดูปะล่ะซอบอกแบบนี้ เป็นไงล่ะ
<laughs> ผมแค่คิดเฉยๆนะผมไม่ได้พูด
<laughs> คุณคิดนี่คุณทะลุผ่านไปได้เลยเนี่ย
มีไหมฮะมีไหมฮะสีชมพู
สีชมพูมากชิ้นที่สุด
มีกี่ชิ้นครับคุณพี่เสื้อรองเท้าไม่ชมพูสลับกับเพื่อนได้นะฮะเพื่อนใส่สีชมพูมา
อันหนึ่ง สองชิ้นแล้วแมสหนึ่งเสื้อหนึ่ง
เฮ้ยแมสด้วย2 3 2แล้วรองเท้านี่ไง
คุณก็ไปแนะนำให้เขาสลับรองเท้าออกสีชมพูเพื่อนมาใส่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาก็สลับกางเกงเพื่อนสลับอะไรเพื่อนมาหมดเลย
มี ใครเยอะกว่า3ชิ้นไหมฮะมีไหมฮะ
สีชมพูมากกว่า3 ชิ้น
กระเป๋า ทางนู้นมีเสื้อมีกระเป๋ามีหมวกเฮ้ย3รองเท้า4เฮ้ย แมส5
หนึ่งโอ้ยเยอะมาก1 2 3 4 5หมวกด้วย
มีใครให้เยอะกว่า5ชิ้นไหมฮะ
5 ชิ้น
ผมว่าไม่มีแล้ว
อ่ะคุณต้องให้แล้ว
เชิญคุณพี่ครับผม
เชิญด้านนี้เลย
เห็นไหมครับเราอยากแจกมากนะฮะ
โอ้
สวัสดีครับ
นี่คือตัวอย่างของคนตั้งใจมา The Infinity Clinic นะคะโอ้โหลูกนี้เรา Grand Opening เปิดสาขาใหม่ใส่สีชมพูมาทั้งตัวเลย ขอบคุณค่ะ สนุกไหมถามไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
เขาได้บอกคุณไหมว่าคุณยืนถึงกี่โมงแต่กับฉันนะเขาบอกว่ายืนไปเรื่อยๆ
บอกว่าเรามาเล่นเกมกัน
เขาบอกให้เรามาเล่นเกมกันสองคนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่แบบนี้
ได้ครับผมโอเคมาก
คุณโอเค แต่ว่าคุณเช็ดเหงื่อเหมือนไม่โอเคเลยนะ
ผมใช้พลังเยอะ
ให้ มีใครอยากเช็ดเหงื่อเขาไหมคะ
ในการ
อ่ะ ด้านหลังเหรอคะ อ่ะใครอยากเช็ดเหงื่อมา คุณ แฟนคลับรอถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะ นะ นะ
<laughs> น้องผมครับผม <laughs>
อ้าว อ๋อ เอ็นดูเอาล่ะ ต่อมาขอสองใบเลย สองใบเลยอันนี้ของง่ายๆขอคนที่มี แบงค์ สีแดงมากที่สุด ให้ไปเลยบัตรเงินสด 2,000 บาท
บัตรเงินสด 2,000 บาท
สีแดงมากที่สุดแบงค์สีแดงมากที่สุด
ผม เอาง่ายกว่านี้ดีกว่าใครที่ควักแบงค์สีแดงออกมาได้ก่อนคนแรกเลยครับ
เฮ้ย
นี่ฝั่งนี้ชูแล้ว ไวมากๆฮะนี่เลย
ทำไมอ่ะทำไมคุณใจดีจังเลยคุณแจกง่ายมากอ่ะ
นะ ผม นะผมไวกว่าใช่ไหมฮะ
คุณแจกง่ายมากอ่ะ
ผมไวกว่าเห็นไหมฮะ นี่
คุณแจกง่ายมากอ่ะ
แสดงความยินดีนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืมไปใช้ด้วยนะครับ
น่ารักอ่ะ รู้ไหมว่าคุยอะไรกัน ถามว่าเหนื่อยยังเหนื่อยยังบอกได้นะเดี๋ยวเราก็ไปกันเรื่อยๆเราก็แจกกันเรื่อยๆโอ้ยน่ารักอ่ะเราแอบถามไงเอาไปเหนื่อยยังเหนื่อยยังบอกได้นะบอกได้นะเราก็แจกเรื่อยๆถึง5 โมงเลย <laughs> อ่ะโอ้ยเอามาเอาใครอยากได้อีกทำไมคุณใจดีแบบนี้ ขอคนที่
อย่ามองผมบ่อยครับผมเริ่มตันแล้ว
บอกชื่อเอ้ยอะไรตันอะอะไรตัน
ครับผมเริ่มคิดไม่ออกแล้วเอางี้ดีกว่า
อ๋อ บอกชื่อละคร อีกหนึ่งเรื่องมา
ถ่ายทำเสร็จไปแล้วด้วยครับอีกเรื่องนะฮะชื่อว่าเรื่องอะไรนะครับ
เขารู้เหรอ อ่ะใครตอบได้มา
มาถ้าจะตอบบ่อยขนาดนี้
อ่ะใครตอบได้มา
มารับรางวัลเลยฮะ มาเลยครับ
ต้องได้แล้วล่ะ
โอ้โห
ต้องได้แล้วล่ะ
เหมือนเฉลยคำตอบอยู่ข้างๆเวที
คำ ตอบคือ
คำตอบคือ
บ่วงวิมาลา
บ่วงวิมาลานะครับผมถูกต้องนะฮะตอนนี้ผมถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะครับรอ on air นะฮะ โอเค
วันนี้ผู้บริหารบอกว่า ฉลองเปิดสาขาที่อยุธยาซิตี้พาร์คแห่งนี้มีแต่คนสวยๆหล่อๆอยู่ที่นี่ก็เลยอยากจะแจกแบบเป็นล้านเลยแจกไปเลยวันนี้
ครับ
ทำไมทำหน้าพอบอกว่าแจกอีกแจกเป็น